สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะอธิบายนะคะในหัวข้อที่ 3 ของเรานะคะ ชื่อปัญหาควบคู่หรือภาษาอังกฤษนะคะ ใช้คำว่า dual problem นะอันนี้ปัญหาควบคู่เนี่ยมันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะว่ามีที่มาจากอะไรก่อนนะครูจะอธิบายที่มานะคะว่าคุณสมบัติที่เรามีในปัญหากำหนดการเชิงเส้นเนี่ยเราก็จะมีปัญหาต้นปัญหาตัวเดิมมาเรียกปัญหาตัวเดิมนะคะชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็ชื่อว่าอันนี้จะเรียกว่า primal ก็ได้นะ primal ก็คือปัญหาเริ่มต้นหรือปัญหาดั้งเดิมนะคะส่วนปัญหาอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเดิมก็เรียกว่าปัญหาควบคู่นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า dual problem นะคะปัญหาทั้งสองอันนี้ก็จะมีเป้าหมายที่ตรงข้ามกันนะคะเช่นถ้าปัญหาเดิมของเราเป็นปัญหา max นะคะปัญหาควบคู่ก็จะเป็นปัญหา min นะหรือถ้าสลับกันนะก็คือถ้าปัญหาเดิมเป็นปัญหา min แล้วปัญหาควบคู่ก็จะเป็น max อย่างนี้นะคะมีข้อสังเกตคือผลลัพธ์นะคะหรือ optimal solution ของปัญหาเดิมมันจะเท่ากับผลลัพธ์นะที่เป็น optimal ของปัญหาควบคู่ด้วย ในเมื่อมันสัมพันธ์กันในลักษณะของผลลัพธ์ที่เป็น optimal solution นะคะเราก็เลยจะมาวิเคราะห์ตัวผลลัพธ์นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนะบางอย่างเช่นมีการเปลี่ยนข้อจำกัดหรือสมการเป้าหมายฟังก์ชันเป้าหมายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับปัญหาเดิมหรือเปล่านะคะนั้นเดี๋ยวเรามาลองปรับเปลี่ยนตัวปัญหานะคะปัญหาเดิมและปัญหาควบคู่เนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรเราดูทีละข้อนะคะข้อ 1 ก็อธิบายหน้าไอตัวที่เป็นปัญหาเดิมเนี่ยข้อจำกัดอันนี้หมายถึงจำนวน constraint นะคะจำนวน constraint ของปัญหาเดิมจะไปเท่ากับตัวแปรจำนวนตัวแปรในปัญหาควบคู่ คือมันจะไปสวิชกันนะคะส่วนจำนวนตัวแปรของปัญหาเดิมจะไปเท่ากับจำนวนข้อจำกัดนะคะของปัญหาควบคู่ยกตัวอย่างเช่นยังไงก็อย่างเช่นถ้าปัญหาเดิมเราเป็นครูใส่ซ้าย primal ตัวนี้นะขวาคือ dual นะปกติเราจะมี constraint เนาะถ้าเราพูดถึงว่าตัวที่เป็นปัญหาเดิมเราเป็นปัญหา max นะคะครูก็จะใส่เป็น max ให้เนาะ max max p สมมติว่าเป็น c summation ก็ได้ summation ของ c คูณ x นะคะก็ x ก็จะมีหลายหลายตัวนะภายใต้เงื่อนไข ax น้อยกว่าเท่ากับ b อันนี้ถ้าเราเอาปัญหามาตรฐาน max ลงนะคราวนี้ในตัวที่เป็น dual นะคะก็จะเปลี่ยนจาก max เป็น min Min C คืออะไรก็จะไปหยิบเอาไอ้ตัว B นะคะของปัญหาเดิมนะคะไปคูณกับตัวแปรของเขาเนี่ยแหละนะก็คือตัวแปรจะอาจจะตั้งชื่อว่า y แล้วกัน ภายใต้เงื่อนไขอันนี้จะเป็น a ที่ถูก transpose นะคะ a ที่ถูก transpose คือ switch ระหว่าง row กับ column นะคะจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเปลี่ยนเป็น c แทนนะคือ b เป็น c c เป็น b ว่างั้นนะโดยที่ y ของเราก็มีลักษณะคือมากกว่าเท่ากับ 0 คือเป็น positive นะอย่างเงี้ยตัวอย่างเริ่มต้นก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดนี้เชียวหรือนะคะก็อันนี้ครูก็จะอธิบายว่าเราสามารถเห็นว่าจำนวนข้อจำกัดจะไปเท่ากับจำนวนของตัวแปรนะคะส่วนจำนวนตัวแปรจะไปเท่ากับจำนวนข้อจำกัดก็สวิตช์กัน ส่วนค่าคงที่ทางขวามือของปัญหาเดิมก็คือค่า b นะคะของปัญหาเดิมจะกลายเป็นสัมประสิทธิ์นะคะก็กลายเป็น b transpose y นะของปัญหาควบคู่ ส่วนสัมประสิทธิ์ของตัวแปรในสมการเป้าหมายเดิมก็คือ c จะกลายเป็นค่าคงที่ทางขวาของปัญหาควบคู่ก็คือเนี่ยที่ครูเขียนให้ดู c สลับกันกับ b นะคะ ข้อ 3 บอกถ้าปัญหาเดิมเป็น max ปัญหาควบคู่ก็ต้องเป็นปัญหา min แล้วก็สลับกันนะคะ อันที่ 4 ถ้าปัญหาควบคู่คือการหา max ข้อจำกัดก็จะอยู่ในรูปเครื่องหมาย a น้อยกว่าเท่ากับ หมายความว่าถ้าตัวปัญหา อันนี้จะสลับกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าตัวที่เป็น objective ของเราเนาะเป็นการหา max นะคะ ข้อจำกัดก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับ แต่ถ้า objective เราเป็น min นะคะ ข้อจำกัดเราก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับ ก็คือสิ่งที่ครูได้เขียนไปนะคะ ตัวแปรของปัญหาเดิมและปัญหาควบคู่ต้องไม่เป็นลบนะ เพราะนั้นข้อนี้ก็คือสวิตช์ให้ดูว่าเวลาเราหา นี้ถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยครูคิดว่าเราไม่ใช้ตัว c แทนคำว่า min ดีกว่าเนาะ เราก็จะใช้ min ของตัวแปรอื่นแล้วกันนะคะ เพื่อตัดปัญหา เดี๋ยวบอกว่าทำไมมันไปซ้ำเนาะ กับ c ตัวนี้กับ c ตัวนั้นอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นครูก็จะใช้ อาจจะใช้เป็นอักษรตัว z ก็แล้วกันเนาะ ตัว z ก็ได้นะคะ z ไปโอเคเนาะ นี้เดี๋ยวเราไปต่อนะคะที่ในส่วนของตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็แสดงตัวอย่างให้ชัดขึ้นนะคะ ก็คือปัญหาเราเป็น max นะคะ คือ c คูณด้วย x นะคะ ภายใต้เงื่อนไข ax น้อยกว่าเท่ากับ b x มากกว่าเท่ากับ 0 นั้นปัญหาควบคู่จะกลายเป็น min อันนี้เขาใช้ตัว w แทนก็ได้ b คูณ y ภายใต้เงื่อนไขนะคะ อันนี้เป็น a transpose แล้วนะคะ สังเกตเป็น a transpose ยังไงคะ ในแนวแถวเป็นแนวคอลัมน์นะ ตัว a เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวแปร y แทนนะคะ ซึ่งกลายเป็นว่าตอนนี้เรามีปกติเรามี x n ตัว พอเรามี x n ตัวกลายเป็นว่าเรามีทั้งหมด n constraint ถูกไหม n สมการนะสมการ ตัว n constraint นี้ก็มาดูนะว่ามันไปสอดคล้องกับจำนวนตัวแปร ใช่ไหมคะ n ตัวแปรถูกไหม n variable เนาะ ส่วนไอ้เจ้า number ของ m ก็คือเนี่ย เรามีทั้งหมด m constraint ถูกไหม m constraint กลายเป็นเรามี m ตัวแปรสำหรับทางด้านขวามือ อย่างนี้นะคะ มันก็จะสลับทิศทางกันนะ มาดูตัวอย่างนะคะว่าเราจะปรับเปลี่ยนตัวอย่างของปัญหาเดิมเป็นปัญหาควบคู่ได้หรือไม่ก็โดยตัวอย่างนี้เช่น เรามี max นะคะ max อันนี้เขาเขียนในรูปของ summation นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ครูก็เห็นว่าเรามีการอธิบายเพิ่มเติมจากข้างบนไปแล้วนะ ดังนั้นตัวนี้ก็ เขียนในรูปของผลรวมที่ ยุบรูปออกมาเฉยๆนะคะ ก็สรุปให้เห็นว่าถ้าเดิมเป็น max ปัญหาควบคู่จะเป็น min นะคะ เงื่อนไขนะ ax น้อยกว่าเท่ากับ b จะกลายเป็น ay มากกว่าเท่ากับ c นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อตัวแปรชนิดใหม่เป็น y สำหรับปัญหาควบคู่นะ ดูตัวอย่างนี้ไหมจงแปลงปัญหาเดิมเป็นปัญหาควบคู่นะคะ อันนี้ตรงๆเลย นะ primal เนาะ ตัว primal เดี๋ยวเราแปลงเป็น dual ยังไงนะ วิธีทำให้เป็น dual ก็เราก็จะเขียน dual problem เนาะ เดิมเป็น max ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราก็จะต้องเป็น min อ่ะครูใช้ w ตามนั้นแล้วกันเนาะ ทีนี้ในส่วนที่เป็นสัมประสิทธิ์เนี่ยค่ะ b จะกลายเป็น constant สัมประสิทธิ์ของตัวแปรใหม่ เราใช้เป็น y 1นะคะ y 2แล้วก็ไป y 3ซึ่ง c จะไปคูณกับเป็น constant ให้เป็น constant ที่คูณอยู่กับตัวแปรนะคะ ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนไขตอนนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ตัวที่เป็น matrix A จะถูก switch จากแถวเป็นหลัก หลักเป็นแถว เพราะนั้นเราก็จะมี y 1ในแนวนี้เนาะ แนวคอลัมน์ครูทำเป็นแนวนอนนะคะ ก็คือ c คูณ y 2 2คูณ y 3ตัวนี้จากน้อยกว่าเท่ากับเราก็เปลี่ยนเป็นมากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับตัวไหน กลับไปดูตัวนี้ค่ะ มากกว่าเท่ากับตัวนี้ค่ะ ตัว b เนี่ยค่ะ ตัว b กลายเป็นอะไร กลายเป็น c ใช่ไหม วงตัวนี้แล้วกันเนาะ b เป็น c เนาะนั้นครูก็จะใส่ตัวเลขเลยนะคะ เป็นมากกว่าเท่ากับเลข3แล้วก็มาดูตัวต่อไป ดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปครูก็จะใช้ แนว นี่แนวที่เป็นคอลัมน์จะกลายเป็นแนวแถวนะคะก็เป็นแถว 2 3y 1นะคะบวกด้วย 2y 2บวกด้วย 1y 3อันนี้ก็จะมากกว่าเท่ากับเลขอะไร เลขตัวนี้นะคะ 4นะเลข2สุดท้ายก็คือตัวสมการชุดสุดท้ายนะคะ ครูจะปรับให้เป็น 1 y 1บวกด้วย 1 y 2เนี่ยแนวคอลัมน์นะคะ ดูอีกทีนะ ดูอีกทีนะ แนวคอลัมน์นี้นะคะ หน้าตานี้เลยนะ ก็คือ 1 1 1 เห็นนะคะ จะกลายเป็นแนวแถวหมด แถว 3 มากกว่าเท่ากับเลขอะไร สัมประสิทธิ์ของเลขนี้ที่คูณอยู่กับ x 3ก็คือเลข 1 นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ตอนจบว่า y 1 y 2 y 3มันเท่ามากกว่าเท่ากับเลข 0 อันนี้จะเห็นว่าเนื่องจาก number constraint กับ number ของ variable มันเผอิญเท่ากันนะคะก็คือ 3 กับ 3 เพราะฉะนั้นก็เมื่อเราปรับเป็น dual problem ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะ เมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะคะหน้าตานี้เลยนะคะ 428 ก็มาจากไหน มาจากตัวสัมประสิทธิ์นะคะ ที่เป็น b นะคะ 428 เนี่ยเนาะที่ครูทำให้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราจะไปพูดถึงปัญหาควบคู่เนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับปัญหาเดิมบ้างนะ จากปัญหาเดิมมันเป็น max นะคะ ข้อจำกัด ax น้อยกว่าเท่ากับ b นะคะ แปลความตามนี้ว่าถ้าตัวแปรของเราเป็น x xi หมายถึงว่าเราจะผลิตนะจำนวนสินค้าชนิดที่ j เนี่ยจะผลิตกี่ตัว กี่ชิ้น j จาก 1 ถึง n cj คือกำไรจากสินค้าที่ j นะคะต่อ 1 หน่วย ตัว z ใหญ่นะคะก็คือกำไรทั้งหมด ตัว bi นี่คือจำนวนวัตถุดิบชนิดที่ i ซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด มีตั้งแต่ 1 ถึง m aij คือจำนวนวัตถุดิบชนิดที่ i ใช้ในการผลิตสินค้า j หน่วยหมายความว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ในปัญหาควบคู่เมื่อกี้ที่เราปรับนะคะ ก็จะมีหน้าตาสลับกัน กลายเป็นว่า หาค่าต่ำสุดของอะไร จากที่เราต้องการกำไรสูงสุดนะกำไรสูงสุดของการผลิตก็จะกลายเป็นว่าปัญหาควบคู่ที่สอดคล้องคือ เราก็จะมาดูว่าเราจะต้องกำหนดให้มีจำนวนวัตถุดิบแต่ละชนิดเนี่ยน้อยสุดเท่าไหร่เมื่อคูณกันแล้วนะคะจะใช้วัตถุดิบที่น้อยที่สุดเท่าไหร่ภายใต้เงื่อนไขตัวเมื่อกี้ ax อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ay มากกว่าเท่ากับ c คำตอบที่เหมาะที่สุดนะคะของปัญหาควบคู่กับปัญหาเดิมจะต้องเท่ากัน อันนี้เป็นคอมเมนต์ไว้นะ optimal solution ของทั้งสองนี้เท่ากัน กล่าวคือถ้าเป็นค่า max ของ z จะต้องเท่ากับค่า min ของ w นะคะ เมื่อพิจารณาตัว objective แล้วก็ constraint ของปัญหาควบคู่ก็จะแปลผลตามนี้เดี๋ยวดูนะ ในส่วนของค่าอื่นๆอาจจะไม่ได้เท่ากันนะคะ ยกเว้นค่าที่เป็น optimal เท่านั้นนะคะ ที่ว่ามันเท่ากันนะคะ นั้นถ้าเราจะมาแปลความของปัญหาควบคู่นะคะตัว yi ก็คือตัวแปรที่ทำกำไรนะคะเมื่อใช้วัตถุดิบชนิด i จำนวน 1 หน่วย ตัวแปรที่ทำกำไรคืออะไรนะคะ ส่วน bi yi นี้คือกำไรที่เราได้จากการใช้วัตถุดิบชนิด i จำนวน bi หน่วย summation นะคะตัว a คูณ y นี้ก็คือกำไรที่ได้ที่เกิดจากการใช้วัตถุดิบทุกชนิดในการผลิตสินค้า ชนิด J ต่อ 1 หน่วยไปนะคะว่าได้เท่าไหร่ นั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ summation A นะคูณได้ y มากกว่าเท่า c หมายความว่าตัวนี้คือกำไรที่ได้จากที่เกิดจากการใช้วัตถุดิบทุกชนิดในการผลิตสินค้าจะต้องมีค่าอย่างน้อยที่สุดนะเท่ากับกำไร ที่ได้จากการขายสินค้า J 1 หน่วย ซึ่งได้จากปัญหาเดิม ไม่เช่นนั้นแล้วจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบให้ดีที่สุดได้ อันเนี้ย นี่คือใน meaning นะในความหมายนะคะ มันก็เหมือนกับว่าตอนแรกเราต้องการ max ของจำนวนว่าเราจะต้องผลิตสินค้าเท่านั้นเท่านี้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้พอมันกลายเป็นปัญหาควบคู่ปุ๊บเราก็จะมานั่งดูว่าวัตถุดิบชนิดไหนล่ะที่เราสามารถที่จะ ทำให้เกิดกำไร หรือว่าเราใช้วัตถุดิบจำนวนน้อยที่สุดเนี่ยเท่าไหร่เพื่อให้ได้กำไรตามที่เราต้องการนะคะ นั้นในความหมายถ้าจะให้ชัดกว่านี้ก็คงจะต้องเป็นทางด้านเศรษฐศาสตร์เนาะที่จะเห็นชัดหน่อย งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงดีกว่านะ แปลงรูปปัญหาเดิมเป็นปัญหาควบคู่ได้ยังไงนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานของ max อยู่แล้วเนาะด้านซ้ายนะคะ เป็นปัญหาเดิมมาตรฐาน max อย่างนี้ก็ง่ายหน่อยนะคะ มาตรฐานเดิมเป็น max เปลี่ยนอันที่ 1 คือเปลี่ยนเป็น min นะจาก max เป็น min และเราก็จะใช้ค่า b มาเป็น สัมประสิทธิ์ของ objective เรานะโดยที่เรามีตัวแปรกี่ตัวก็นับจำนวน constraint อันนี้มี 2 constraint เราก็จะมีแค่ 2 ตัวแปรคือ y 1 กับ y 2 นะคะ ภายใต้เงื่อนไข อันนี้ก็คือเปลี่ยนจากแนว row นะคะ แนว row ไปเป็นแนวคอลัมน์มานั้น 3 เป็นสัมประสิทธิ์ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น 3 กับ1นะซึ่งคูณอยู่กับตัวแปรชนิดที่ 1 ที่ 2 มากกว่าเท่ากับตัวไหนตัว c 1นะคือเลข 2 ต่อไปก็จะใช้2บวก3ตัวนี้นะคะ ก็คือ 2y บวก 3y นะคะ มากกว่าเท่ากับเลขอะไร เลข 4 ตรงนี้นะคะ และสุดท้ายสัมประสิทธิ์ลบ1กับบวก1นะก็เป็นลบ 1y นะบวกลบ 1y 1บวกด้วย y 2มากกว่าเท่ากับเลขลบ8นะคะ y 1 y 2มากกว่าเท่ากับ0อันนี้คือการปรับให้เป็นปัญหาควบคู่ ของปัญหาเดิมนี้นะคะ ทีนี้มาดูปัญหาเดิมในลักษณะหน้าตาที่ไม่มาตรฐานของเราอาจจะเป็นมาตรฐานของ ปกติเราจะใช้มาตรฐาน max เป็นตัวมองนะคะว่าเดิมเราจะต้องเป็น max นั้นถ้าตัวนี้ เป็น min ล่ะทำยังไงนะคะอันที่ 1 min เปลี่ยนเป็น max เหมือนเดิมนะ ซึ่ง ด้านซ้ายเป็น constraint ที่ไม่ใช่ มาตรฐานของ min นั้นอันนี้เขาก็เลยปรับนะคะให้มันสอดคล้องกับมาตรฐาน min คือ a ตัวนี้จะต้องเป็น ax น้อยกว่าจากน้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมเป็น ax มากกว่าเท่ากับ b อันนี้คือเพื่อให้ตรงกับมาตรฐานของ min นะคะ อันนี้เปลี่ยนยังไงให้เป็นมากกว่าเท่ากับ อันนี้เขาเอาลบคูณตลอดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น b ของฝั่งนี้ก็คือกลายเป็นเลขลบ2กับเลข4เนาะ เราก็เลยได้นะคะปัญหาควบคู่ตัวนี้ก็คือลบ2คูณ y 1นะคะเนื่องจากเรามี2 constraint แล้วก็มีแค่2 variable ก็คือ y 1 y 2นะคะโดยเอาลบ2เป็นสัมประสิทธิ์ ของ objective ตัวที่ 1 2ลบ2 y 1บวก4 y 2ต่อไปภายใต้เงื่อนไขอันนี้จะใช้สัมประสิทธิ์ a ในแนวคอลัมน์นะคะมากลายเป็นแถวก็คือ เมื่อกี้เราเพิ่งลบ1ไปใช่ไหมแสดงว่าสัมประสิทธิ์จากบวก1จะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นลบ1นะด้วยเหตุผลนี้เนาะ ก็คือลบ1 y 1บวกด้วย y 2น้อยกว่าเท่ากับเลขอะไรน้อยกว่าเท่ากับ สัมประสิทธิ์ x 1คือเลข1อันนี้คือ c 1เนาะ ต่อไปในแนว คอลัมน์ที่2คือลบ1 y 1นะคะแล้วก็ลบ2ลบ2 y 2น้อยกว่าเท่ากับเลขอะไร เลขลบ2เป็น c 2และสุดท้ายนะคะก็ลบ1 y 1อีกเช่นเดิมนะคะบวกด้วย3 y 2น้อยกว่าเท่ากับเลข4ตัวนี้ เมื่อ y 1 y 2มากกว่าเท่ากับ0จบประมาณนี้นะคะ ก็ต้องลองหัดแปลงหน้าตาของ constraint ของเราเนาะ ดูว่าจำนวน constraint กับจำนวนตัวแปรนั้นมันเป็นมาตรฐาน max min หรือยังนั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะ อย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เนาะก็ยังเป็นปัญหา เดิมที่เปลี่ยนเป็นปัญหาควบคู่ค่อนข้างง่ายนะคะแต่มันจะมีความซับซ้อนขึ้นเมื่อไหร่นะเมื่อปัญหาเดิมเรามันไม่ได้อยู่ในฟอร์มมาตรฐานของมันที่ควรจะเป็นนะคะ ตัวอย่างดูหน้าต่อไปนี้นะคะก็คือปัญหาเดิมสมมติเป็น min z ที่เท่ากับ x 1บวก3 x 2ภายใต้เงื่อนไขที่1กับที่2แล้วก็ที่3 ปัญหา min นะคุณต้องมีมาตรฐาน subject to ก็คือ ax ต้องมากกว่าเท่ากับ b ใช่ไหมนี่คือปัญหา min นะ ทีนี้มันมาตรฐานกันครบหรือยังก็อันที่ 1 โอเค สอดคล้องกับมาตรฐาน constraint นี้ อันที่ 2 มันยังไม่ใช่มากกว่าเท่ากับ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับด้วยวิธีการคูณด้วย-1โอเคนะคะ ตัวนี้
จะบอกว่าแม่